นางกวักเอ๋ยกวักไหมกวักแสอีแม่นอนแยงตำเสือตำจากเท้าหัวทางสู่วันเท้านอนฝันสู่คืนเท้าตำหูเดือนย้ายเท้าตะลุงต่อท้ายเดือนแจ้งเท้าอย่าแดงสุขาดงเธอกินเธออีแม่นางกวักนางกวักเอ๋ยทะลักทักแก่เจ้าแม่อีแม่แม่ยองหาคนยกคนยองให้สูงเพียงตามเจ้าอย่าได้อ้างแม่นางกวัก อ้าวเอาแล้วไปเท่าแล้วเด้อไปเท่าแล้ว
นี่แสดงว่า
เท่าแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้วนะ
เข้าแล้ว
เจ้าแม่นเผลอ เจ้าเจ้าแม่นเผลอ
เอาเขียนให้เพิ่นบึงดูเจ้าแม่นเผลอ
เจ้าแม่นเผลอเขียนชื่อดู
เอาไป เอาน้องน้องเข้าไป
ไม่เผลอเนาะเจ้าน่ะบอกบอกเพิ่นเลยนะ เจ้าบอกว่าเลยนะ
มาแม่มาแก้มาแก้มาแก้ เดี๋ยวเอา
เอาหนูมานั่งตรงนี้นั่งนี่
เจ้าเป็นเผลอเนี่ย
ลุกเอง
เจ้าเจ้าแม่นเผลอเจ้าแม่นเผลอ
น้องเจ้าเจ้าไม่เผลอเจ้าเขียนให้เพิ่นบึงดูอ่ะเดี๋ยวเขียนดูอ่ะเขียน เจ้าสิเล่นบ่เนี่ย
เขียน
เจ้าบ่เจ้าบ่เขียนนะ เจ้าสิเขียนข้างหรือบอกหามาเขาจะได้เอานี่ไป
เขียนข้างเลอะอ่ะ
ขวาเนี่ยข้างขวา
เออเอาเจ้าคือบ่เขียนแล้วเจ้าบายเพิ่นนี่เนี่ยบ่เขียนเนี่ยเพิ่นมาบึงแต้มเลยเนี่ย เขียนให้เพิ่นบึงเด้อ
เจ้าบ่เขียนเฮาเชิญผู้เหมือมาเฮาเด้อ
เออ
เจ้าบ่เขียนนะแม่
อย่าอย่าไม่เขียนแล้วอย่ามาหาร
เจ้าบ่เขียนนะเขาเจ้าอย่าอายเขาอันเนี้ยอายนี่เนี่ยบ้านเขาอายเพิ่นนี่เนี่ยถ้าเจ้าบ่เขียนนะ
เขียนดูเจ้าแม่น
เออ
ใจเย็นๆใจเย็น
เออใจเย็นๆเด้อ
เฮาเพื่อผู้อื่นเฮาดิ
เอาน้ำให้เพิ่นกินกับปลา
เจ้าอยากกินน้ำบ่ กินน้ำบ่ บ่อย่างเดียว
เพื่อผู้อื่นแท้ๆนี่แหละ
เออพะวาง
เพื่อผู้อื่นมาเฮา
เพิ่นบอกหันนะเอา
เนี่ย
ๆเพิ่นบ่ยอมเขียน
บ่ยอมเล่น
บ่ยอม
เดียวเขียนจัง
เพิ่นอาจจะเขียนแต่บ่เป็น
เอาผู้อื่นหรือยังบัดเนี้ยเอา
เจ้ามาเฮาเด้อ
เออผู้อื่นเลยมั้ง
แรงแท้เนาะ
มันจับพังอย่ามาทำแรง
อ่าเขียนดูเจ้าชื่อเพลอเจ้าน่ะไม่เผลอชื่อเพลอบอกเขียนได้เดี๋ยวดูเนี่ย โอ้ยเจ้าเนาะอายเพิ่นเด้อเด้ออายเพิ่นเด้อ
บ่ยอมเขียน
เจ้าบ่ยอมเขียนนะอายเพิ่นเด้อ
เอ๊ะเขียนแล้วนี่
โอ้ โอ้ลุงเออลุงเออลุงเออลุง พ่อป้าน้อย เจ้าของบ้านนี้ โอ้อาลุง
เมื่อกี้เพิ่นบ่เขียนแม่นเจ้าบ่
แม่น
แม่
แม่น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 
เขียน
อืม
ดีใจว่าเพิ่นมานี่ดีใจบ่ดีบ่
ดีใจบ่เจ้าดีใจบ่
ดี
เออดีเออดี
มีทุกคนสวยๆเนาะสวยวะเนี่ย
สวยบ่
มีแต่คนผู้งามบ่ผู้งามบ่
ว้า ว้านะ
เออมีแต่คนสวยๆเนาะ
อืม
ถ้าเผื่อจะถามเพลอถามตา
จะถามอะไร
ตาที่ตอบ
ไม่ต้องตาถามเลยค่ะ
อ่ะฝ่ายชายนี่ใครเบอร์อะไรจะได้มงคะเบอร์อะไร ฝ่ายชายเบอร์อะไรคะ
ผู้ที่เพิ่นมาประกวดนี่แหละฝ่ายผู้ชายนี่ผู้เหลือที่ได้ที่หนึ่ง
เบอร์เพล
เอาลงเบอร์เพลอลองเขียนดูเบอร์เพลอเอาบึงเธอดีๆเออบึงเขาดีๆเด้อผู้เหลือนะเอาบึงเขาดีๆลุง
ดูตรวจดู โอ้ยสมัคร
ยิ้มให้สวยๆไว้
กลัวเสียใจเลยไม่ลงเลยไม่ยอมบอกเลย
เป็นทางการ
มีแต่คนหล่อๆเลือกบ่ถือ
เอาฝ่ายหญิงก็ได้ฝ่ายหญิงใครเบอร์อะไรคะฝ่ายหญิง
ผู้หญิงนะลุงผู้หญิงนะ
จะสอบผู้เลอผู้เลอสวยลุง
เบอร์เลยสวย
บอกมาได้ยินแล้วมันหลายคนยังว่าแล้วหลายคนบอกไม่ได้หรอก เดี๋ยว
แกไม่บอก
เบอร์นั้นได้ เบอร์เดี๋ยว
ทั้งหมดทั้งมวลทั้งหญิงทั้งชายเนี่ย เบอร์ไหนนิสัยดีสุด
นี่
อ่ะ
ก็จะบอก
เบอร์เลย
เบอร์เลย
อ่ะลุงบอกก่อนลุงเขียนดูเบอร์ผู้เหลือที่ใจดีดีบ่ทุกคนนั่นแหละเนาะแม่นบ่
ในใจจะสอบผู้เลอในใจจะสอบผู้เลอ
เออในใจชอบใครคะ คุณลุง
ชอบเผลอสี่
ว้าว
มีไหมเบอร์สี่มีเหรอ
ใครเบอร์สี่ยกมือ
โอ้ยตัดสินใจนานจังเนาะลุงเนาะ
เขาเบิ่งอยู่เขาเบิ่งอยู่
เออเพิ่นบึงอยู่เนาะเพิ่นบึงอยู่
นอกจากเบอร์สี่ชอบเบอร์ไหนอีกคะคุณลุง
ชอบเบอร์เลยอีก
เนาะชอบเบอร์เนาะพิจารณา
บึงไปลุงบึงไปทุกคนนะชอบคนไหน
พิจารณา
ผู้ชายนะมาบอกผู้ชายเด้อ
มืดแหงซ้ำ
บึงอยู่เนี่ยเขาว่ายังบึงอยู่
ถามเรื่องสำคัญเลย
เอาลุงเขียนเลยลุงเดี๋ยวน้องๆจะหิวพอดี
ตาตาขอหัวดีกว่าตาตาขอหัวดีกว่า
งวดหน้าหวยออกอะไรคะ
จดหวยให้เขาได้ลุง
นี่อะไร
เลขคนเดียวลุงเขียนรู้เลข
อันนี้งวดหน้าไงจะถึงแล้วไง
กันยาเนี่ย
เออ
หวยลาววันนี้
วันหน้าค่ะ
ของหวยลาว
เด้ออย่าอายกันเด้อ
เอาแบบเอาแบบแบบว่าเขียนไปเขียนมาก็ได้เลขนะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยว
ขอสองตัวท้าย
ลูกมื้อนี้เจ้าบอกค่อยเขียนพรุ่งนี้เขียน
ขอรางวัลที่หนึ่งได้บ่
เมื่อยบ่
เอาเปลี่ยนคนเฮาซะพ่อ ยอมบ่
ยอม
บ่ยอมบ่
บ่ยอม
บ่ยอมแล้วเจ้าคือบ่เขียนละ
เขียนแน่ยอมนะ
เขียนให้เขาบึงแด
กำลังไปถึงกองสลากอยู่
เลขบ่ใหญ่ใหญ่เลข
มีบ่
ไปไปกองสลากก่อน
มีมีแต่ยังบอกเธอเนี่ย
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
เห็นว่าอะไรนะคะ
มี ยายถามว่ามีเลขไหมเขาบอกว่ามี
อ๋อมี
ไม่ยอมเขียนเนี่ย
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้แป๊บนึง
ถ้าเขาจะเขียนอะไรเขาจะก้มลง
อยากชมผู้เข้าประกวดลำไหม อยากดูผู้เข้าประกวดฝ่ายหญิงฝ่ายชายลำให้ดูไหมจ๊ะ
เอาบ่ลุงเขาเขาลำมาบึงบ่
เบิ้งเบิ้ง
เบิง
เบิ้ง
อ้าว
ขอคนพวนขอคนพวน
อ๋อเบิงเบิงดู
ลุงเขาบ่รู้เรื่องแล้วลุงว่าอย่างเมื่อกี้นั่งเขียน
เบิงเบิงเบิงอ๋ออย่าดูจะดูดูจะให้หวยนะ อ่ะนางรำลุกขึ้นนางรำลุกขึ้นรำหน่อยลุกมาแล้วอ่ะเพลงอะไรดีคะ อ่ะ
รำเลยรำเลยรำเลย
แล้ว
ลุงเต้นลุงเต้นเต้น
อ่า
ใหญ่แล้ว
อ่า
นานๆรู้ที ได้ดีใจเด้อเนี่ย จริงยา หลังมัน เด็กดื้อ
เชี่ย
ลำงามๆกันทั้งนั้นเลย
อยากชมลิเกไหมคุณลุงอยากชมลิเกไหม ถ้าอยากชมลิเกถามหน่อยอยากชมลิเกโอ้ยอยากชมลิเกไหมจ๊ะ
เอาบ่ลุงเอาอีเกบ่บึงอีเกบ่ลุง
เอาเบิงลิเกบอจะมีลิเกมาเบิงลิเกบอ
บึงบ่บึงอีเกบ่
เบิงลิเกบอ
เอา
อ้าวอ้าวลิเกเอาลิเกสีลุงมาค่ะลิเกค่ะ อ่า
ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
เอาข้างหน้าพื้นที่ตรงข้างหน้าเลย
นี่นี่เลย อาลุงบึงเด้อบึงเด้อบึงเขาลุง เออเห็นบ่นะ
พอถึงเวลา พวกเราก็มา พบมิตร ท่านที่นั่ง ฟังสักนิด เถิดญาติมิตรนายนะ พวกเราจะดังก็เพราะท่านหลังความเมตตา ส่งเสียงเจยแจ้ว แววแวว ผ่านมากราบคุณนาย คุณนาเมื่อเวลา ลมเย็น ฟังเถิดพี่น้องสิรุงจะร้องกล่อมเล่น เงียบสงัด ลมพัดเย็นเย็น จะร้องเล่น แหล่ ให้ฟัง
อยากอยากชมโนราไหมพ่ออยากชมโนราไหมจ๊ะพ่อจ๋า อยากชมโนราไหมจ๊ะจากเมืองใต้
ไปเลย
นี่อ่ะโนรามาโนรามาจ้ะ
เป็นร้องนะครับ
ร้องโนราอ่ะ
สิบนิ้วน้อยคอยบังคมก้มเกศา ไหว้ตายายมโนราสง่าสี ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ที่นี่ชุบชีวีลบบุรีหายภัยสารอวาชุบชีวีลบบุรีแม่เฮอ หายภัยสาร
ชอบไหมจ๊ะลุงจ๋าชอบไหมจ๊ะ อุ้ยชอบจัง
ยังยังอีสาน
มีหมอลำไหมจ๊ะหมอลำขอหมอลำอยากชมหมอลำไหมจ๊ะลุง นี่อ่ะหมอลำ
ได้ครับ
อ่า
สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ ฝากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืมกุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณเพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆเมื่อยามเจ้ามันคงผ่อนคลายใกล้วันที่สิบสี่กุมภานางจำน้องชื่อชายผู้ถือดอกไม้มาให้ซื้อหยังเพื่อนบางครั้งเขานั่งคุยกันเคยหัวนึกตักผักพิงเหมือนลางนางจำได้หรือว่าลืมมานอซาเธอพอวันนั้นแน่ใคร
บอกให้เล่นแอลเลยเล่น เธอได้ยังหวย
เออเขาได้ยังหวยนะลุง
เธอได้ยัง
สามเพลงสี่เพลงเด้อเพิ่นเฮินเพิ่นร้องเขาฟังนะเฮ้อหวยเพิ่นแด
ขอหวยหน่อยจ้า
คิดดีๆเด้อ
ว่าเมื่อยว่าลำโพงหลายนะ
เมื่อยเลย นิ่งเลย
นิ่งเลย
ไม่คิดว่าเขาจะแบบ อนุรักษ์
อ่ะลุงที่เฮินที่ว่าอย่าง
รักมาก
กินน้ำบ่กินน้ำบ่
ผู้ชายมันอยู่ที่ข้าง
กินกินน้ำกินน้ำ คอแห้งบ่ ยังไม่ออก ยังอยู่ เบอร์เล่นเดี๋ยวเพื่อนยีเซินออกเด้พ่อ ยีเซินผู้ใหม่เด้
พ่อคนที่จะชนะเนี่ยผิวขาวหรือผิวดำ ผิวขาวหรือผิวดำ
พ่อใหญ่บ่มีหวยติ หวยบ่มีติ อยากถูกหวยนะพ่อใหญ่
ก็ถือไปอีกเพราะผู้อื่นนะ แบ่งคนอื่นมาเนี่ยป้าคนที่ถูกสิบสองล้านน่ะ
หลายปีมาแล้วสี่ห้าปีแล้วสลายเป็นสมบัติหมดแล้ว
สิบสองล้าน
สองล้านแหละ
ฮะ
แต่เงินเงินมันเหลือ
ถามว่าอะไรลูก
แล้วมันเป็นสมบัติไปหมดแล้ว
คนมงอ่ะใส่ชุดสีอะไรจ้าพ่อ วัน final ชุดสีอะไร
วัน final สีเดียวกันทั้งเวทีเลยนะ
ก่อนตากินน้ำก่อน
ต้องถามว่าชุดผ้าไทยสีสีอะไร เพราะว่าให้ไปแล้วใช่ไหมล่ะเออ สีชมพูคนมง
โอ้หิวหลายเนี่ย
คนต้องถามว่าคนคนที่มงเนี่ยจะใส่ชุดผ้าผ้ามัดหมี่เนี่ยที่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 แจกไปเนี่ยสีอะไร ผ้าที่แจกไปเนี่ยที่ซื้อไปแจกเนี่ยมัดหมี่สีอะไรจ๊ะ
แจกเขาไปยัง
แจกเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนแจกหมดแล้ว
คนได้สีที่พูดถูกก็ดีใจ เนาะ
ไม่เป็นไร ได้หมดเลย
ไม่ยังลุงกินนานแท้ ลุงกินนานแท้
ตั้งกระทะแทน
เออ
ชอบตรงผม
ยัง
ยัง ยัง ป้าป้าน้อยป้าน้อยเพิ่งกลับมารอแต่เขานำด้วยเนี่ย
ลุงเจ้าฮู้ว่าหมู่นางงามที่มาเนี่ยลุงฮู้เดี๋ยวบ่ บ่ อ้าวเพิ่นบ่ได้บอกเจ้าที่ป้าน้อยนะ
บ่
เป็นเนาะบ่บอกพ่อ
บ่ได้บอกเนาะเรียกมันหลายพ่อเอ้ย
เอ อเพิ่นเรียกหลายขอเพิ่นอย่าเครียดเพิ่นเด้อ เออเครียดเพิ่น
ถ้าหวยเพิ่นเดี๋ยวดูเพิ่นมาไกลนะ
อ๋อ ที่เอาไปเมื่อวานนี้ อันกิษณะเขาบ่พ่อชนะบ่
อืม
ไปเมื่อวานเนี่ยชนะเขาบ่
นี่นี่นี่
ชนะอันบ่รู้เออชนะเออชนะ
ชนะเออเออมันเป็นอย่างนั้นเด้ออย่าให้มันเดือดร้อนไปหลายเด้อ
มันมาเนี่ยเอาตกเงินเลยเด้อ เอาตกเงินเลย
เมื่อวานเมื่อวานนี้ก็เก้าอี้หล่นแล้ว
อืม
บ่เออมันยังหักเด้อเออยังหักลูกเธออยู่เด้อเนี่ย
ฮักหรือสังบอก
เอาน้องๆจะถามอะไรก็ถาม
อ่าถามนะใคร
ใครจะถามอะไรก็ถาม
ถามมา
ชุดสีอะไรจ้าพ่อชุดสีอะไร คนชนะน่ะได้ใส่มัดหมี่สีอะไร
คนที่เพิ่นประกวดนี่เพิ่นจะเสือเสื้อสีเพลอดีอ่าค่ะ
เลยเพิ่นซื้อผ้ามัดหมี่บ้านป้าน้อยไปเด้
เอ
อ
อบอกเพิ่นแดง
ซื้อผ้าบ้านเฮาไป
สีเพลอดี
เพิ่นผู้ชายเนาะ
อืม
เพิ่นเป็นผู้ชายเพิ่นบ่เป็นผู้หญิงเพิ่นก็เคยบอกเดี๋ยวเสือก็เสือ
อ่ะบอกหวยเพิ่นดีกว่าอ่ะ
บอกดีกว่า ว่ามีเลขนะพ่อใหญ่
เลขเลยเลขมันมีแล้วบอกเพิ่นได้ไหมเพิ่นจะได้ไปซื้อไปเสี่ยงทายถือหรือบ่ถือก็แล้วแต่ดวง
เออแล้วแต่ดวงเพิ่นเพิ่นบอกว่าดวงเด้อเออ
แปดสี่
ขออีกเลขหนึ่งจ้ะพ่อจ๋า พ่อขออีกเลขหนึ่ง
สี่
เลขเดียวเลย
สามตัวมีบ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่เพิ่นเดี๋ยวเอาสามตัวอีกแล้ว
อย่าไปเล่นเยอะนะลูก สนุกสนาน เล่นนิดหน่อย
โอดใช้
คราวที่แล้วนี่อะไรนะสี่สองเหรอ แม่นบ่แม่นแท้บ่แปดสี่นะ แม่น
โอ้อ้าว
เดี๋ยวกลับไปขายหัวขายลูกก่อนบนหรือล่างบนหรือล่าง
บนหรือล่าง
ว้าย
เออถ้าสื่อนี่บ้านพวนดังเลยนะลุง ที่มาหาเจ้าไปได้ดังเลยเขาถือเด้อ
เย้
ลุงบ่เครียดเนาะที่เพิ่นมานี่เพิ่นลุงบ่เครียดเนาะ ดีแล้วลุงบ่เครียดก็ดีแล้วแหละ
อ่ะใครจะถามอะไร
หมดหมดคำถามแล้วเนาะถามอะไรไหมคะน้องๆฝั่งผู้ประกวดถามอะไรไหมลูก
ถามอะไรไหมลูก
ไม่เอาไปเรื่อย
คนที่อยู่สนะนี่เลขขี้หรือเลขคู่พ่อ
หมาย แม่
แม่นแท้บ่แม่นแท้สิ แม่นแท้บ่ อย่าว่า
ว้าย
ผู้หญิงหรือผู้ชายเลขสี่
ผู้หญิง
ผู้หญิงหรือผู้ชายลุง
แล้วผู้ชายเก เลขเหรอ ผู้ชายเก นานาจิตตังลูก
เอาเบอร์สี่ไว้อยู่กับพ่อไหมจ๊ะพ่อ ว้าย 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 ไม่อยู่จ้ะ ไม่อยู่จ้ะพ่อจ้ะ
เลือกแล้ว เลือกแล้ว เลือกแล้วแม่ไม่อยู่แล้ว บอสจอจิ้มค่ะ
อาจารย์ไปหานี่คือชอบ
อ๋อชอบ ชอบ
อ๋อคู่ต้องตากับคู่เชิดเพื่อนกันแท้ไหมครับ
แท้บ่ แท้บ่
แท้บ่
แท้บ่ เขินเลยคุณตั้งตาเขินเลย
ชอบชอบคุณตา
พ่อไม่ตอบ
ใครจะถามเรื่องส่วนตัวก็ได้นะ เรื่องเนื้อคู่เรื่องอะไรเงี้ย
ไม่ต้องพูดนึก
พ่อพ่อหนูจะมีเนื้อคู่ไหมจ๊ะพ่อ
เออ
เออ เนื้อคู่นี่เป็นทหารหรือว่าเป็นครูจ๊ะพ่อ จบแล้ว จบแล้ว อายุเท่าไหร่จ๊ะพ่อทหารอายุเท่าไหร่จ๊ะ
ประมาณ
ประมาณเท่าไหร่จ๊ะประมาณประมาณ
หลายรุ่นเหรอคะ
เนื้อคู่เนี่ยอายุเท่าไหร่พ่อเนื้อคู่อายุเท่าไหร่จ๊ะพ่อ พ่อตอบหนูหน่อยจ้าสิบแปดหรือว่าสิบแปดหรือว่าสามสิบจ้า
หนู
แสดงว่าเยอะจริง
ไม่ได้ใช่ไหม
เราพูดเลยแค่นะ
เออหนูยังตัดสินใจไม่ได้ใช่ไหม อายุน้อยหรืออายุหลายเพราะคนที่เป็นเนื้อคู่คือตั้งตาเนี่ย บอกค่ะว่าน้อยหรือหลาย
แกงแล้วนะกำลังแกงตัวเองแล้วนะ
ให้ไปเลือกเอา
อายุน้อยหรืออายุหลายแฟนคือตั้งตาเนี่ย
น้อย
น้อยดี น้อยจะดี โอ้ยพ่อจะกินอะไรเจ้าคะ
จัง
โล่งขึ้นมา
ผู้ใหญ่เพิ่นจะเสียใจแล้วผู้ใหญ่เอ้ยเออว่าผู้น้อยเพิ่นดี ผู้ใหญ่ถ้าเพิ่นอยู่น้ำนี่เพิ่นจะเสียใจแล้ว
สูงไหมจ้าพ่อเนื้อคู่นี่สูงหรือเตี้ยจ้า พ่อ เนื้อคู่นี่สูงหรือเตี้ยจ้าพ่อจ๋า
เดี๋ยวจะเขียนว่าหลาย
พ่อจ๋า สูงไหมจ๊ะ
เห็นไหมจะไปหายแล้วนะ ถูกใจนะเนี่ย ถูกใจนะเนี่ย
พ่อฉอยพ่อฉอย
ไม่มีแน่ๆไม่เคยมี
ใช่ไหมคะ
พี่จะไปหาละ
โอ้ พ่อชอบอยู่ใช่ไหมจ๊ะพ่อสูงไหมจ๊ะเนื้อ